วันที่ 29 มิถุนายนนี้นะฮะ
ไม่ได้นางเป็นคู่กันอยู่
ต้องขย่งคืออะไร ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหลุมไม่ได้
ดูพี่นันดูพี่นัน ใจเย็นใจเย็นลูก
เกลียดอ่ะ
เฮ้ยเขาสวีทกับเราอ่ะ
ไหนแล้ว อะไรนะ
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
เฮ้ยเขาสวีท
เหินฟ้า
กล้าก็หอมเลยกล้าเปล่า
โอ้ย นี่ก็บิวจังเลย
เดี๋ยวมีแน่นอน
เดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมนั่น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 
นั่นนิดนึงนิดนึงนิดนึง
มาช้าดีเจมา
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวนี้ก่อน
เต้ยเต้ยเต้ยส่วนเกินนี่มาเต้ยมา
แรงอ่ะ
เต้ย ส่วนที่เกินออกมาจากหัวใจพี่นิดนึง
นี่
ต้องการอะไรพี่นัน ส่วนเกินใช่ปะ
นี่
ฉันจะเป็น
นี่ไม่ใช่แขกรับเชิญนะคะ
แกเชิญฉันมาหรือเปล่า
แขกรับเชิญปะเนี่ย
ไปแล้วงอน
เอาเร็วเร็วเลย
มามามาให้หมดมาให้หมด
ไม่หมดไหมเนี่ย
ถอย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 ต้องถอยพี่เทมพี่เทม
มาให้หมดมาให้หมด
พี่ออย
เทมอยู่ฝั่งนี้มาให้หมด
ปักกี้ ถือ
โอเค
โอนโอน
ไหนมุกมุกมาเร็ว
ใครเราตรงไหน
ฮะ
เขาเนี่ยแหละม่วงมาม่วงมา ไม่กินแล้วส้มตำอ่ะ
ไม่ได้แซวนะแก
เหินเหินเนี่ยจับก้นพี่เหิน
นั่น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 
ทำหน้าไม่ถูกก็ตอนนั้น เดี๋ยวถ่ายรูปมาแต่ละรูปแบบ
กลับ ไหนกลับ ไปคู่เหินฟ้า
นี่อยากรู้พี่นันนะดิอยากรู้พี่นัน
ก็บอก
เอ้ย
ก็ได้
เก็บ
มาพี่มา
นี่ถ่ายรูปหมูเลย
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่
เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมต้องต่อยาวทำไมนางไม่อยู่
หน้าขาว
ไม่อยู่ด้วยกัน
กูเก็บครบ ดีใจด้วยที่เธอรู้จักการทาแป้งกันมาแล้ว
หน้าขาวดีใจกับน้องด้วย
ขอ present กระเป๋า
ดำด้วย
เอ้ยน่ารัก
ต้องการอะไร
แล้วคนข้างหลังก็ทำหน้า
ทุกคน
หรอ
เดี๋ยวนี้เราเปิดตัวอัลบั้มมัน
เด็กต่อยเลย
อัลบั้ม
แล้ว
มีตังค์ป่ะขอบคุณ
เฮ้ยอย่า ขโมยตังค์อ่ะ
มีของบ้านมีแต่บัตรอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากถ่ายรูปหมู่
เปลี่ยน
ไม่นอกใจอ่ะเอาไปเลยโหได้จักรแล้
เปิดฟ้าทำไมไม่โชว์เลยอะลูก
เอ้ย
ไม่โชว์เขาเลยแหละลูก
เดี๋ยวพูดเล่นเหรอ ใจไม่ได้เลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่เขา
ดีเนี่ยเขาถ่ายไม่ทัน
เขามางานกัน you know you do casting
เออสีขาวสีข
เออเอ้ย
ไอ้เหี้ย ยอมได้ไงยอมได้ไง
อ้าว เรา
อะไรเอ่ยแต่พวก
ฝ่าย ไม่มีว่ะมีเสียเงินว่ะ
เรานี่แหละแก
เฮ้ยไฟดำว่ะเฮ้ย
ถ้าไม่มีเต้ยกับแนนปุ๊บดูดีอ่ะดูแบบเป็นสีที่เข้ากัน
เอาไอ้นี่ไปด้วยมันไม่ใช่แดงขาว
ก็แนนสีเขียวเหลืองแดงไงเรา
เขียวเหลืองแดง
แม่งไม่เข้าไม่เข้าพวก
เดอะเบส
ไปอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงกัน
ปะ
อันนี้ค่ะใครเนี่ย
ไปเรียนกัน
โอ้โห คือดูนี่มันคืองานอะไรเหรอ
เปิดตัว
เปิดตัว
อัลบั้ม
คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเราไง เมื่อวานก็ผ่านไปแล้วนะครับผมกับมินิคอนเสิร์ตนัน
เรายืนเฉยๆเพราะว่าปกติเราจะร้องเพลงนะว่าฝันให้ฟังนะคะ
สนุกกันไหมครับผม
สนุก
มีใครคุยกับแกไหม
เอาใหม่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 รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
เมื่อวานนะครับผ่านไปแล้วนะครับกับมินิคอนเสิร์ตนันหงนะครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุก เอ้ย เอ้ย
รับเลยนะจ้างมาคนละ20ต่อเดือน
ต่อเดือนเนี่ยเหรอ
เล่นร้อย
ตอนเดือน
มีโอทีปะ
ยอดยอด
โอทีนาทีละเท่าไหร่
5 บาท
5 บาท
ไปไหม
โอเคไหมฮะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแบบนี้
ไป ไม่คาดหวังกับลูกคือหน้าตั้งแต่แบบ